ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
ปะข่าวตื้น
ปะข่าวตื่นวันนี้ก็ผมนายกิติมีแก้ว
และผมสิงหาแก้วใจงามครับ
วันนี้เราจะพาทุกท่าน มาทำความรู้จักกับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหนึ่งในนั้นก็คือประเทศลาวนั่นเองครับ
เราไม่ใช่คำด่าหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่ใช่ที่เราหมายถึงนี่คือประเทศแต่จริงๆแล้วรู้ไหมว่าคำว่าลาวใช้เรียกผู้ที่อาวุโสกว่า
ผมก็เข้าใจผิดเสียตั้งนาน
ประเทศลาวมีความเป็นมาคือเริ่มจากอาณาจักรล้านช้างที่หลวงพระบางแยกตัวออกจากอาณาจักรล้านช้างเวียงจันทร์และคงความเป็นเอกราชถึง71 ปี
โอ้โหแล้วเราก็ตีแตกใช่ไหมครับทำให้เราเสียเอกสารไป
โอ้ย เยอะ ไม่ใช่เอกราช และต่อมาอาณาจักรจำปาสักก็ได้แยกตัวออกมาจากอาณาจักรเวียงจันทร์ครับ
มันเป็นเช่นนี้นี่เองนะครับแล้ววัดภูนี่มันคืออะไรครับเนี่ย
วัดภูเนี่ยจะเป็นโบราณสถานที่สำคัญคล้ายๆกับวัดพระแก้วของประเทศไทยเองครับ
แล้วมันเหมือนปราสาทพระวิหารของไทยหรอครับ
ปราสาทภูเนี่ยตั้งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศลาวในอาณาจักรจำปาสักครับ
และต่อมาครับได้รับการจดทะเบียนเป็นเมืองมรดกโลกแห่งที่2รองของประเทศลาวรองจากหลวงพระบางโดยองค์กรเจ้าเดิมครับยูเนสโกในวันที่ 25 ธันวาคม 2000 พุทธศักราช 2545 นี่เองครับผม
ว้าวนี่มันวันฉลองวันคริสต์มาสใช่ไหมเนี่ย
Amazing
ได้รับการอนุมัติ
มันคงเป็นของขวัญจากซานต้าของครับคุณเอ็ม
<laughs> พอเถอะเดี๋ยวจะยาว โดยจุดประสงค์หลักของการสร้างวัดโพเนี่ยเพื่อใช้เป็นที่สักการะของศาสนาฮินดูไหว้พระศิวะนั่นเองครับคุณสิงหา
ต่อมาคือนครเวียงจันทร์ครับไอ้นครเวียงจันทร์มันตั้งขึ้นมาเพื่ออะไรครับคุณเอ็ม
อ๋อ พระมหากษัตริย์ในสมัยนั้นก็คิดว่านครเชียงทองมันคับแคบเลยย้ายนครมาใหม่ก็เหมือนกับสุโขทัยที่ย้ายมาอยุธยานั่นเองเพราะมันเป็นอู่ข้าวอู่น้ำ
เป็นอูเลยฮะแล้วมันรับซ่อมรับเคมป่ะฮะ
โอ้โหถ้าจะเคลมเนี่ยผมว่าไปรัฐบาลดีกว่าครับ พอเถอะถ้าเราจะเข้าการเมืองมากกว่านี้เดี๋ยวเราจะโดนแบน
จริงๆเนี่ยนี่ผมเคยได้ยินมาครับนครเชียงทองเนี่ยมันแคบและยังเป็นทางเดินของพม่าอีกด้วย สมเด็จพระชัยเชษฐาธิราชเจ้าท่านทรงเห็นว่าอย่างนี้บ้านเมืองจะทรงเปื้อนก็เลยให้ย้ายซะ
ทำไมต้องเปื้อนวะ
แล้วก็พม่าเดินผ่านครับคุณเอ็ม
โอ้ แล้วรู้ไหมทำไมถึงได้ชื่อว่าเวียงจันทร์
ทำไมครับคุณเอ็ม
ก็มันมีต้นไม้จันทร์ล้อมรอบหรือเขามักจะเรียกว่ารั้วไม้จันทร์
ไอ้ไม้จันทร์นี่ใช้ขึ้นในงานศพครับขึ้นเมรุ
โอ้ยไม่ใช่ที่มึงหมายถึงอะมันดอกไม้จันทร์แต่อันนี้มันดอกรั้วไม้จันทร์
จริงนะครับ ประเทศลาวเนี่ยมีประชากรแบ่งเป็นชนเผ่าประมาณ 40 ชนเผ่า ซึ่งถือเป็นสีสันและจุดเด่นของพวกเขาเลยทีเดียวครับ
โอเค และที่สำคัญชาวลาวเขาก็ใช้ภาษาพูดเหมือนกับภาคอีสานของบ้านเรา เพราะประเทศลาวเขาอยู่ติดกับภาคอีสาน และมีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันมาตั้งนานแล้วคุณสิงหา
ที่เขาเชื่อนะครับว่าแต่ก่อนประเทศลาวเคยเป็นเมืองขึ้นของประเทศไทยเนี่ยจริงหรือเปล่าครับคุณเอ็ม
ก็อาจเป็นไปได้นะ แต่ปัจจุบันอัตราแลกเปลี่ยนเงินของไทยกับประเทศลาวเนี่ย100 บาทเป็น 25,000 กีบเลย
โอ้โหเยอะขนาดนั้นเลยครับคุณเอ็มผมว่าเนี่ยแลกเงินกันทีนึงไม่แบกกันเป็นกระสอบเลยครับคุณเอ็ม
โอ้ ผมคิดนะอ่ะแต่ต่อมาธงชาติลาวอ่ะมีทั้งหมด3สี ซึ่งมีความหมายที่แตกต่างกัน
อ๋อพื้นที่สีขาวนี่หมายถึงความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ใช่ไหมครับและตรงกลางมีพระจันทร์สีขาวเป็นสัญลักษณ์ของดวงจันทร์ลอยเด่นเหนือแม่น้ำโขงซึ่งหมายความว่าเป็นเอกภาพของชาติภายใต้การปกครองของรัฐบาลและยังหมายถึงการกลับมารวมกันอีกครั้งของชาวลาวสองฝั่งโขงและสีแดงบนล่างนั้นหมายถึงเลือดแห่งการต่อสู้เพื่ออิสรภาพของชาวลาว
ครับ เขาว่ากันว่าไทยเนี่ยมีดอกราชพฤกษ์เป็นดอกไม้ประจำชาติประเทศลาวก็มีเหมือนกันครับ คือดอกจำปา หรือดอกลีลาวดีเป็นตัวแทนของความจริงใจและความสุขในชีวิตครับ
โอ้โหประเทศเขาควบสองเลยครับคุณเอ็ม
โอ้โห น่าจะไม่ใช่ ดอกจำปากับดอกลีลาวดีมันเป็นดอกไม้ชนิดเดียวกัน
อ๋อนี่ครับ
และที่สำคัญชาวลาวเขาก็นับส่วนใหญ่แล้วนับถือศาสนาพุทธเหมือนกับประเทศไทยนั่นเองครับ
วันนี้รายการเจาะข่าวตื้นขอลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่ชาติหน้า